แดงกลืนกิน student ลุ้นระทึก student โอ้โหมาถึงต้องลุ้นระทึกมาถึงลุ้นระทึกโอ้โหแรงซื้อมาว่ะอือโอ้โหแรงขายมาเหมือนกัน student อย่ามายุ่งแถวออเดอร์โอ้โหแรงซื้อผันผวนผันผวนผันผวนหนักมาก student ผันผวนหนักมากอ้า ฮัลโหล good morning student แจมเลย
อยู่กับโปรคุณจะโชเฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บ อยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเซียนเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปร
เออ อากาศร้อนว่ะร้อนจริงๆนี่หรืออากาศประเทศไทยอากาศร้อนวันนี้หัวอย่าร้อนก็พอนะวันนี้โอ้ขอเลยเอ้า student มากันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยโปรไม่รู้เลยนะเนี่ยโอ้กูไม่รู้ตลอดเลยโปรมึง โอ้ย student บอกโปรมึงทำนี้ตลอดเลยนะ เอา good morning student ทุกทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่เทรดกับ โปรนะ student อย่า ร้อนแค่ตายร้อนจริงๆโอ้โหประเทศไทย student โอ้โห ประเทศไทยที่ว่าร้อนก็ไม่ hot เท่ากับโปร student บอกเลยนาทีนี้โอ้เอา student ก่อนจะไปรับชมกันนะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student จะกดอะไรก็กดไปเถอะ student แต่ถ้ารักกันแล้วชอบกันแล้วกดไลค์แล้วกดแชร์นะ student เขาบอกมาอย่างนี้ส่วน student คนไหนนะที่ไม่มีบัญชีเทรดและอยากจะมีบัญชีเทรดเหมือนโปรเหมือนกับ student ของโปรทุกคนนะนะก็อย่าลืมเลยไปเปิดบัญชีเทรดมาก่อนนะ student ที่รายละเอียดใต้คลิปเออนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ student ส่วนช่องทางการติดตามอื่นๆนะ student ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจนะ TikTok นะหรือว่า ไลน์ Official นะก็ดูรายละเอียดใต้คลิป student โอเคไหมอยากจะเรียนกับโปรก็ดูที่ ไลน์ Official รายละเอียดใต้คลิปเหมือนกันทักมาสอบถามกันได้คอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไขมีเงื่อนไขนิดนึงแต่บอกเลยว่าโคตรจะคุ้ม student โอ้โหสอนหนักสอนแน่นจริงๆบอกเลยเอาวันนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มันมากความเราต้องการความฉับไวให้มันร้อนแรงเหมือนกับแดดที่แผดเผาของเมืองไทยเนี่ยแหละ student ไปคำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงสูงผู้ใดที่กลัวความสูงโปรด sit down และศึกษาให้ดีก่อนลงทุนและโปรดใช้วิจารณญาณให้ดีก่อนรับชมโอเค thank you student โอ้ยฮอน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 โอ้ยมาเลยมาแล้วโอ้ยวันนี้เราก็จะเล่นกันแบบเนิบๆนะในพอร์ตมีอยู่เท่าไหร่ว่าสามสิบ สามจุดแปดหก แล้วก็ไม้ละสิบห้าเหรียญไม้เสมอนะวันนี้ไม่เล่นแบบออกไม้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะคือไม้เสมอคือสิบห้าเหรียญเอาสักห้าไม้นะ สาม สี่ ห้าไม้ก็แล้วแต่เดี๋ยวแรก่อนแล้วแต่สถานการณ์ของกราฟเราต้องประเมินกราฟสถานการณ์ตอนนั้นด้วยว่ามันเหมาะไหมที่ว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอซ้ำนี่ student โอเคไหมล่ะเราก็อยู่กับไอ้นี่นะ เอส เอ็ม เอ ห้า สีเขียวเหนียวซับของเราเหมือนเดิมนี่แหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้สีเขียวเหนียวซับไงเหนียวเงินเหนียวทองให้มันเข้าหาเรา student เดี๋ยวแรกราฟไปก่อนนะตอนนี้อยู่ จี เจ นะกราฟไปในทิศทางเป็น sideway อยู่นะเป็นกรอบ sideway เขาลงทะลุแนวรับมาแล้วแหละแต่เขายังกลับตัวขึ้นไปอยู่นะ student นะเดี๋ยวก่อนคู่นี้หาประเด็นยังไม่ได้ไอ้ในคู่นี้นี่เป็นแนวต้านเก่านะกราฟพยายามกลับขึ้นไปแล้วลงกลับขึ้นไปแล้วลงแล้วมีแรงซื้อผลักขึ้นอยู่นะมีแรงขายผลักลงมาอีกโอ้โหยังไม่ได้ประเด็นจากตรงนี้ไป เอ เจ ต่อ เอ เจ โอ้โหชัดเจน student มี reject กดลง student เอาละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้โอ้โหมาถึงเห็นรูปแบบชัดเจนมี reject นะแต่ถ้าจะให้ดีนะอยู่บนนี้นะจะปลอดภัยกว่าลงไปแล้วแดงกลืนกิน student ลุ้นระทึกโอ้โหมาถึงต้องลุ้นระทึกมาถึงลุ้นระทึกโอ้โหแรงซื้อมาว่ะแรงซื้อมาว่ะอือโอ้โหแรงขายมาเหมือนกัน student เอาแล้วไงเอาแล้วไงอืมอืมโอ้ยลง student ลง student ลงไปแล้วไม้แรกไอ้ยาลังกา โอ้ย student แหมมาถึงนี่โอ้ยรูปแบบชัดขนาดนี้มามาดูดิว่าเราได้อะไรจากจุดนี้มั่งนะเปิดกราฟมาปุ๊บในกู้ เอ เจ Pro เห็นนี่ตรงนี้มีแนวรับอยู่อ่านี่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 เห็นไหมนี่คือแนวรับกราฟทะลุแนวรับลงมาแล้วแล้วทีนี้นี่เขาเกิดการกลับตัวขึ้นไปที่แนวรับเก่านะแล้วก็ก็มาเลือกทางเป็นกรอบพักตัวตรงนี้อยู่นะแล้วโดนแรงขายทุบลงมาลงมาอยู่ใต้แนวอีกครั้งยืนยันว่าเป็นเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านเกิดรูปแบบกลืนกินเออสีแดงสีแดงมากกว่าสีเขียวอ่ะแสดงว่าแรงขายมากกว่าแรงซื้อบวกกับตอนนี้ราคาเปิดอยู่ใต้เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า กราฟกลับขึ้นไปหาแนวอีกครั้งและเกิด reject ลงมาคือการปฏิเสธของราคาในโซนแรงขายตรงนี้ student ไม่ให้กราฟกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งกดลง student เอาละ hot ไหมล่ะ student hot ไหมล่ะร้อนแรงร้อนแรงบอกเลยนาทีนี้ร้อนแรงไม้แรกเราก็ประเดิมไปแล้ว student บอกเลย เอ เจ พระเอกตัวจริงโอ้ยบอกอายุเลยว่ะโฆษณานี้โอ้ยตาย ไม่มีประเด็นเลยจะได้เว้ยนี่ตรงนี้ตรงนี้โปว่ายังไงก็ลงนะจังหวะเนี้ยยังไงก็ลงใครเห็นก็ว่าลงขอตรงนี้หน่อยนะโอ้ชัดเจนเลยเล่นเอามาถึงตรงนี้เลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคมี reject แล้วขอขึ้นไปอีกทีโอ้โหขึ้นไปก่อนยังไม่ทันได้กดขึ้นขึ้นขึ้น โอเคปรากฏโอ้โหยังติดตรงนี้นะ student โอ้โหตายตายประเด็นเปลี่ยนมาขอย้ำอีกสักหนึ่ง ดอก student reject โอ้ยเอาละนาทีนี้ให้รู้กันไปเลยใครเห็นก็ว่าลง student โอ้โหไม่ลงเหรออื แรงขายมาแต่เว้ยแรงขายมาแล้วให้มันชี้ชัดไปในไม้นี้ แรงขายมาอีกทีแรงขายมาอีกที โอ้ยโอ้ยลุ้นระทึกลุ้นกันไปใครเห็นก็ว่าลงใครเห็นก็ว่าลงไม่ลงว่ะจะเล่นไม่ลงว่ะแรงซื้อสู้แรงซื้อสู้สู้จนวินาทีสุดท้ายจะเล่นสู้จนวินาทีสุดท้ายวินาทีสุดท้ายเท่านั้น วิ่งเลยว่ะโอ้โหจี๊ดจ๊าด สปีกิ้งเลยว่ะโอ้โห ในไม้นี่นะ student โปรเห็นว่าในทิศทางเนี่ยกราฟมันไปในทิศทางแนวทางขาลงแล้วทีเนี้ยจุดเป้าหมายเนี่ยเขาต้องลงมารับแรงซื้อตรงนี้แน่นอนแล้วกราฟเนี่ยพยายามกลับขึ้นไปแล้วแถวเนี้ยคล้ายๆกับแท่ง master bar เห็นไหมแล้วกราฟกลับขึ้นไปมี reject ขนาดแก้ไม้แล้วนะไม่ทันว่ะ student โอ้โหตายแหละนาทีนี้โอ้โหใครเห็นก็ว่าตาย student เหลือสิบเจ็ดเลยโอ้โหสัตว์เบิ้ลแก้ไม้ไม่ทันมาเอาอินกันไปเลย student เอาอีกแล้วคนอย่างเราจบไวเท่านั้นนี่จบไวอย่าไปเสียเวลาคิดมาก student เอาเอาตอนที่แบบยังกระฉับกระเฉง ฮ่า อุ้ยดูดิมันแรงเยอะจริงๆว่ะ student ดูดิดูดิขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกโปรก็ว่าจะลงอยู่ดีอะตรงเนี้ย โปรวิเคราะห์ยังไงตรงนี้ก็ลง student โอเคออินไปแล้วเอาแล้วตรงนี้ยังไงก็ลงแล้วล่ะ ลงลงเทรนไลน์ระยะสั้นแนวเหมือนเดิมแนวเดิมตรงนี้เอาละเอาละ เอาละประเด็นมันอยู่ที่ต้องมาลุ้นระทึกโอ้โหแนวเดิมนะ student แนวเดิมแต่เป็นใช้ เทรนไลน์ระยะสั้นประกอบด้วย student อย่ามายุ่งแถวออเดอร์โอ้โหแรงซื้อผันผวนผันผวนผันผวนหนักมาก student ผันผวนหนักมาก โอ้โห โอ้ยเกือบตาย student โอ้ยเกือบตายกู โอ้ยกราฟแรงว่ะกราฟแรงว่ะถึงตุ้มครึ่งนอนฟาร์ม student โปลืมโอ้ยตายแล้วตุ้มครึ่ง โอ้วันนี้นอนฟาร์มนี่หว่าโอ้ยตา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 ยโอ้ยพอเหลืออะไรวะสามสิบสองขาดทุนอยู่หน่อยเดียวเศษเดียว student โอ้ยตายตายตายทุ่มครึ่งข่าวมาเลยช่วงเวลานี้กำลังผันผวนเลยวันนี้วันศุกร์ไง student ฮะฮะ ไม่กี่ไม้ก็จะหัวร้อนเหมือนอากาศเมืองไทยแล้วดิโอ้ยตายตายตายพุทโธพุทธัง โอ้โหตรงนี้ student โอ้ยมี reject นะมี reject กันหนึ่ง มี reject เมื่อกี้มี reject แล้วหนึ่งมี reject แล้วสองไม่มีเส้น grid กราฟเกิดไอ้นี่นะอ่ารูปแบบไอ้นี่อ่า doji หรือเรียกว่ารังเลนั่นเองที่แนวรับเก่าแถวแถวนี้นะ เอาละต้องลุ้นระทึกกันอีกแล้ว student ลุ้นระทึกกันเพอว่ะโอ้ยโอ้ยเอเจอย่าเพิ่งมากำลังลุ้นระทึกไม้นี่อยู่ student โอ้ยเอาละเอาละกราฟไปในทิศทางขาลงนะตอนนี้โอ้ยแรงซื้อมากราฟแรงนะ student บอกเลยวันนี้ กราฟเอาเรื่องนะอืมกราฟเอาเรื่อง student พร้อมเอาเรื่องและพร้อมจะเอาเราแหละตอนนี้ student หืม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  โอ้โห win ในไม้นี้นะ student รูปแบบแถวแถวนี้เนี่ย student เห็นไหมตรงนี้มันเป็นแนวจุดแนวรับนะ อ่าในการเข้าออเดอร์เนี่ยแถวเนี้ยเนี่ยเป็นแนวรับหมดเลยนะนี่นี่ตรงปลายไส้นี้ด้วยเนี่ยแถวแถวเนี้ยอ้าวตรงนี้ด้วยอ้าวเนี่ยนี่แถวแถวเนี้ยแนวรับกราฟทะลุลงมานะกราฟตรงนี้กลับขึ้นไปแล้วมีแรงขายเห็นไหมแท่งเล็กนี้กลับขึ้นไปมีแรงขาย แสดงว่าเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านกราฟพยายามกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเมื่อกลับมาหาแนวจากแรงซื้อกลายเป็น doji แสดงว่าเกิดการลังเลแล้วกลับขึ้นไปหาแนวอีกครั้งในแท่งออเดอร์มี reject กดลง student แม่สวยงามจริงๆเลยว่ะในไม้นี้นะสวยไม้นี้คือบอกเลยว่าเดี๋ยวเบ้ตอนนี้เหลือเป็นเท่าไหร่แล้วสี่สิบห้านะ student ให้ได้กำไรมาสิบกว่าเหรียญว่าวันนี้โอ้โห ร้อนแรงจริงๆเลยพระคุณเจียว ไม่ได้ไม่ได้ ลงมาหาแนวมาลงมาหาแนวลงมาเอกลงมา อุ้ย เอาเอาได้ได้เลยได้ ได้ลงมาอีกไหมล่ะเอาลงมาอีกก็เอาเด้มาเฮ้มาเด้ลงมาอีกไหมล่ะ เอา เอาเด้ student โอ้โหตรงเนี้ยโปรบอกเลยชัดชัดเจน เทรนไลน์ระยะสั้น student เอาละนาทีนี้โปรบอกเลยเทรนไลน์ระยะสั้นขออย่าให้โดนแรงขายจากเส้นกิจก็พอโอ้แต่ทำไมกราฟแรงอย่างนี้ โอ้โหขึ้นว่ะ student ขึ้นว่ะ student ขึ้น ชัด student ชัด ชัดชัด เออเออ โอ้โห win student นะโอ้ย <coughs> เฮ้ย นะตรงนี้ก็แนวตรงนี้ชัดเจนเทรนขาขึ้นไอ้แรงซื้อนี่ขึ้นชัดเจนนะแรงขายนี่ลงมาแล้วใช่ไหมแล้วก็โดนนี่แรงซื้อลงมาหาแนวกราฟก็ขึ้นแรงซื้อลงมาหาแนวก็ขึ้นหลาแสดงว่าแนวตรงนี้สวยแล้วแท่งนี้เปิดเหนือเส้น เอส เอ็ม เอ อยู่นะแล้วสังเกตพวกไส้อะไส้อะเนี่ยมันเปิดเหนือเหนือไส้เพอะแนวซ้อนเพแล้วกลับลงมาโปรตี เทรนไลน์ระยะสั้นนี่ในเทรนขาขึ้นนะ student กราฟลงมามี reject กดขึ้นมี reject กดขึ้นมี reject กดขึ้น student ในไม้นี้โอ้โหเวดีแจมเลยไหมล่ะ student ในไม้นี้สวยงามจริงๆ student แปดสิบห้าเหรียญ student โอ้ยตบมือ จบงานเลยพอจบกราฟแรงวันนี้หนีดีกว่าตีหัวเข้าบ้าน student จบงานไปและจบงานไปและ student <laughs> โอ้โหแดดเมืองไทยก็ไม่ hot เท่าโปรหรอก student นะทีนี้บอกเลย จบงานนะเรามีพอร์ตอยู่ สามสิบสาม เหรียญตอนเริ่มต้นนะ student จบที่ แปดสิบห้าอ้าวโอเคแล้ว student ก็ได้ประมาณ ห้าสิบ เหรียญ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง เหรียญนั่นแหละประมาณ พันหก พันห้า พันหก แล้ว student หลับฝันดีเลยแหละ student วันนี้โอเคไหมแล้วก็บวกกับกราฟเริ่มแรงเริ่มน่ากลัวแล้วนะ student นะนี่ก็เป็นการเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะแต่เราต้องควบคุมอารมณ์ของเราให้ดีนะ student จัดการทั้งพอร์ตจัดการทั้งอารมณ์ให้ดีก่อนเทรดทุกครั้งนะ student อาจจะเห็นว่าโปรเป็นคนแบบมาถึงแล้วกดไม้ใหญ่ๆไปเลยหมดครึ่งหนึ่งของพอร์ตตลอดหรือว่าไม่ก็ all in อะไรแบบนี้แต่ก็คือถ้าสมมติโปรแพ้โปรก็จบแค่พอที่เติมพอร์ตเท่านั้นนะ student เข้าใจตรงนี้ด้วยนะ student จะมาว่าเทรดเกินตัวโปรมาถึงเทครึ่งพอร์ตครึ่งพอร์ตอะไรแบบนี้โปรก็จัดการมาก่อนจะเติมพอร์ตทุกครั้งแล้วว่าวันหนึ่งโปรยอมเสียได้เท่าไหร่ student โอเคไหมโอเค student วันนี้นะก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แล้วก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะ student นะคอมเมนต์กันมาเยอะๆคอมเมนต์กันมาเยอะๆ student พูดคุยกับโปรนะและสำหรับ student คนไหนมาเห็นคลิปแล้วโอ้อยากจะเทรดทำกำไรเหมือนโปรนะก็อย่าลืมดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย student สำหรับช่องทางการติดตามอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok นะติดต่อคอร์สเรียนของโปรนะคอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไขก็ดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย student มีทุกอย่างอยู่ตรงนั้นเลย student ติดต่อสอบถามกันมาได้เป็นคอร์สฟรีแบบมีเงื่อนไข student บอกเลยว่าโคตรจะคุ้ม student โอเควันนี้ก็ Please stand up. Thank you student. See you again next time. ร้อนจริงๆ student วันนี้แดดโหแดดร้อนว่ะแดดร้อนพอร์ตก็เกือบร้อนว่ะ โอ้ย all in กันไปแล้ว โอ้ยตายตายพุทโธพุทธัง
เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุก student โปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิค มีแต่บันเหยื่อและอีกเป็นสิบโปรแบรี่การันตีความมันผลผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึกปึก Yeah.